สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านวันนี้กลับมาพบกันเช่นเคย
วันที่ยี่สิบแปด
สองพันยี่สิบสี่ วันนี้ผมมีข่าวหลายประเด็นนะครับจะมารายงานให้พี่น้องทุกท่านได้รับฟังกันนะครับ วันนี้สถานการณ์การสู้รบในประเทศพม่านะครับก็ยังมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่อง แต่มาดูสถานการณ์ในพื้นที่รัฐชานใต้นะครับในพื้นที่ของเจ้ายอดศึกนะครับ กองทัพสภากอบกู้รัฐชานหรือว่า rcss นะครับภายใต้การนำของเจ้ายอดศึกนะครับวันนี้ก็ได้มีน้องๆทหารใหม่นะครับหลายพื้นที่หลายเมืองนะครับวันนี้ก็ได้มีการ เริ่มฝึก ทางวินัยทางทหารนะครับหรือว่าการสู้รบนะครับวันนี้ทาง กองทัพสภากอบกู้รัฐชานนะครับกลุ่มน้องๆทหารใหม่นะครับ หกพัน นายนะครับ ในพื้นที่เมืองใหญ่นะครับในพื้นที่เมืองน้ำจางนะครับในพื้นที่จังหวัดเมืองปั่นนะครับในพื้นที่ จังหวัดหมอกใหม่นะครับก็มีอีกหลายพื้นที่อีกหลายเมือง วันนี้นะครับก็มีกลุ่มน้องๆทหารใหม่นะครับวันนี้ก็ได้ ฝึกทหารกันอย่างเข้มข้นนะครับในพื้นที่รัฐฉานใต้นะครับหลังจากที่กลุ่มน้องๆทหารใหม่ หกพัน คนนะครับเข้าเป็นทหารใหม่ของกองทัพสภากอบกู้รัฐฉานนะครับเนื่องจากไม่อยาก ไปรับใช้ทหารพม่าและมินอ่องลายนะครับไม่อยากไปเปลี่ยนทหารพม่านะครับวันนี้ก็ไม่มีทางเลือกนะครับทางกลุ่มน้องๆเยาวชนนะครับในพื้นที่รัฐฉานใต้นะครับวันนี้ต่างพากันเข้าเป็นทหารของกองทัพสภากอบกู้รัฐฉานเป็นจำนวนมาก วันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีของพี่น้องชาวไทยใหญ่และกองทัพรัฐฉานนะครับเนื่องจากมีพี่น้องประชาชน สนใจเข้าร่วมเป็นจำนวนมากนะครับวันนี้ก็ได้มีการทยอยฝึกอย่างต่อเนื่องนะครับในพื้นที่จังหวัดเมืองปั่น ในพื้นที่ เมืองน้ำจางนะครับในพื้นที่เมืองหมอกใหม่นะครับในพื้นที่เมืองลางเคออีกหลายพื้นที่อีกหลายเมือง วันนี้นะครับกองกำลังสภากอบกู้รัฐฉานนะครับก็ได้มีการฝึกน้องๆทหารใหม่นะครับพร้อมในวันข้างหน้านะครับไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม ในพื้นที่รัฐฉานใต้นะครับถ้าหากกองทัพสภากอบกู้รัฐฉานนะครับจะเข้าโจมตีท่านพม่านะครับก็ไม่ใช่เรื่องยากครับพี่น้องครับเนื่องจาก กองกำลังของ ท่านพม่านะครับในพื้นที่รัฐฉานใต้นะครับก็มี ไม่กี่ฐานนะครับก็ถือว่ามีน้อยมากนะครับสำหรับในพื้นที่รัฐฉานใต้นะครับส่วนมากก็จะเป็น กองกำลังพิทักษ์ชายแดนหรือว่า พี จี เอฟ นะครับอยู่ในพื้นที่นะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับเป็นกองทัพสภากอบกู้รัฐฉานนะครับ ในพื้นที่ หลายพื้นที่นะครับก็จะมีกองทัพปโอ พี เอ็น โอ นะครับซึ่งรับใช้กองทัพพม่าอยู่นะครับมีกองกำลังปโอ พี เอ็น แอล เอ นะครับที่ได้ร่วมกับกองกำลัง พี ดี เอฟ และกองกำลังป้องกันแห่งชาติกะเหรี่ยง เค เอ็น ที เอฟ นะครับวันนี้ ในพื้นที่รัฐฉานนะครับก็มีกองกำลังมากมายหลายกลุ่ม ในพื้นที่ของเจ้ายอดศึกนะครับก็จะมีกองทัพสภากองผู้รัฐฉานและกองทัพพม่านะครับกองกำลังพิทักษ์ชายแดนหรือว่า พี จี เอฟ นะครับที่รับใช้ทหารพม่าอยู่นะครับในพื้นที่ของเจ้ายอดศึกนั้น กองกำลังปโอ พี เอ็น แอล เอ นะครับก็ไม่กล้าเข้ามายุ่งหรือว่าไม่กล้าเข้ามาโจมตีแต่อย่างใด วันนี้นะครับทางเจ้ายอดศึกนะครับก็ได้ลงพบปะพี่น้องหรือว่ากลุ่มน้องๆทหารใหม่และพี่น้องประชาชนอย่างต่อเนื่องนะครับในพื้นที่รัฐฉานใต้นะครับในพื้นที่จังหวัดเมืองปั่นนะครับก็มีพี่น้องประชาชน มาเข้าร่วมเป็นจำนวนมากนะครับกลุ่มน้องๆทหารใหม่และพี่น้องประชาชนชาวรัฐฉานนะครับก็มาเข้าร่วม งานฝึกทหารใหม่นะครับกองร้อยที่หนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับในพื้นที่จังหวัดเมืองปั่น วันนี้พี่น้องประชาชนรัฐฉานใต้นะครับก็สนับสนุนกองทัพสภากอบกู้รัฐฉานอย่างเต็มที่นะครับวันนี้ก็ต่างพากันเข้าเกณฑ์ทหารใหม่เป็นจำนวนมากนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นประวัติการณ์และหรือว่าเป็นประวัติศาสตร์ของกองทัพ ไทยใหญ่นะครับที่มีพี่น้องประชาชนก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ใหม่นะครับมีพี่น้องประชาชนกลุ่มน้องๆเยาวชนเป็นจำนวนมากนะครับได้เข้าเกณฑ์ทหารใหม่นะครับในพื้นที่รัฐฉานใต้ ในวันข้างหน้านะครับทางเจ้าศึกนะครับจะโจมตีท่านพม่าหรือไม่นะครับก็เป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนครับพี่น้องครับวันนี้แม้กองทัพสภากองผู้รัฐฉานนั้นยังไม่โจมตีท่านพม่านะครับก็อาจจะรอเวลา ในวันข้างหน้านะครับก็เป็นไปไล่เช่นกันนะครับแม้วันนี้ทางกองทัพไทยใหญ่นะครับยังไม่สู้รบกับท่านพม่านะครับก็เป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนครับพี่น้องครับในวันข้างหน้านะครับถ้าหากกองทัพสภากองผู้รัฐฉานมีกำลังพล มากเพียงพอนะครับที่สามารถขับไล่ท่านพม่าออกไปจากพื้นที่รัฐฉานได้นะครับก็น่าจะมีการ ขับไล่ท่านพม่าเช่นกันนะครับแม้วันนี้ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ตามนะครับนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับของเจ้ายอดศึกและ กลุ่มน้องๆทหารใหม่นะครับในพื้นที่รัฐฉานใต้ นะครับเรามาดูข่าวที่สองกันต่อนะครับมาดูสถานการณ์ในพื้นที่เมืองแซเมลนะครับวันนี้ ก็กำลัง PDF นะครับได้บุกเข้าโจมตีฐานทัพของทัพพม่านะครับคำยาที่ สี่สิบเก้า นะครับที่ตั้งฐานทัพอยู่ในพื้นที่ เมื่อช่วงบ่ายของวันนี้นะครับเมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับกำลัง PDF อาวุธครบมือนะครับกำลังพลห้าสิบนายนะครับได้เข้าปิดล้อมโจมตีอย่างหนัก ฐานทัพของทัพพม่านะครับคำยาที่ สี่สิบเก้า นะครับที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ กำลัง PDF ยังได้ใช้โดรนเข้าโจมตีทางอากาศอีกทางหนึ่งนะครับได้โจมตีทางอากาศและโจมตีทางภาคพื้นดิน ในพื้นที่เมืองแซเมล กำลัง PDF มีกำลังพลมากกว่านะครับได้ใช้ อาร์ พี จี นะครับปืนกลปืนใหญ่นะครับอาวุธประจำกายอีกหลายชนิดนะครับได้เข้ามาปิดล้อมโจมตีอย่างหนักในพื้นที่เมืองแซเมล ทางพม่าตั้งหลักไม่ทันนะครับถูกกำลัง PDF ได้เข้ามาปิดล้อมโจมตีอย่างหนักนะครับในพื้นที่เมืองแซเมล ในเวลาต่อมาท่านพม่าก็ได้ยิงตอบโต้กับกำลัง PDF เช่นกันนะครับทำให้มีการปะทะกันอย่างหนัก กองกำลัง PDF มีกำลังพลมากกว่านะครับได้เข้ามาปิดล้อมโจมตีอย่างหนักนะครับทหารพม่า คมยาที่ สี่สิบเก้า นะครับที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ กองกำลัง PDF ยังได้ใช้โดรนเข้าถึงระเบิดอย่างหนักนะครับในพื้นที่เมืองแซเมลนะครับส่งผลให้ท่านพม่าคมยาที่ สี่สิบเก้า นะครับไม่สามารถที่จะต้านทานกองกำลัง PDF เอาไว้ได้ กองกำลัง PDF นะครับได้ใช้เวลา สี่สิบ กว่านาทีนะครับหลังจากที่เข้ามาปิดล้อมโจมตีอย่างหนักนะครับส่งผลให้ท่านพม่าคมยาที่ สี่สิบเก้า นะครับต้องถอนกำลังออกจากพื้นที่ไป ท่านพม่าสู้ไม่ไหวนะครับเนื่องจากมีกำลังพลน้อยกว่านะครับเลยถอนกำลังออกจากพื้นที่ไป หลังจากที่เสียงปืนสงบลงนะครับทางกองกำลัง PDF ก็เลยเข้ายึดพื้นที่นะครับได้พบศพท่านพม่าได้เสียชีวิตสามราย ได้รับบาดเจ็บสองรายนะครับมันจะได้มีการปะทะกัน สี่สิบ นาที ทางฝั่งของกองกำลัง PDF นะครับมีผู้ได้รับบาดเจ็บเพียงหนึ่งรายนะครับไม่มีผู้เสียชีวิตแต่อย่างใด กองกำลัง PDF เป็นกองกำลังเจ้าถิ่นนะครับชำนาญการสู้รบมากกว่านะครับวันนี้ก็ประสบความสำเร็จนะครับสามารถยึดฐานทัพของท่านพม่า เอาไว้ได้อีกหนึ่งแห่งนะครับในพื้นที่เมืองแซเมียวเขตภูมิภาค วันนี้กองกำลัง PDF และทหารพม่าก็ยังมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่อง นะครับเรามาดูข่าวที่สามกันต่อนะครับมาดูสถานการณ์กองทัพสภาทหารพม่านะครับในพื้นที่เมืองปึกนะครับเขตภูมิภาคแมกเบย์นะครับ วันนี้นะครับเมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับก็เลยมีทหารพม่านะครับได้หนีออกจากฐานทัพ คมยาที่หนึ่งสามศูนย์นะครับที่ตั้งฐานทัพอยู่ในพื้นที่เมืองปึกเขตภูมิภาคแมกเวย์ วันนี้ทหารพม่านะครับไม่อยากปฏิบัติหน้าที่รับใช้กองทัพพม่าและหมิ่นออนไลน์ต่อไปนะครับได้หนีออกจากฐานทัพ พร้อมอาวุธปืนหนึ่งกระบอกนะครับกระสุนปืนจำนวนหนึ่งนะครับมาขอเข้าร่วมกับกองกำลัง PDF ที่อยู่ในพื้นที่เมืองปึกเขตภูมิภาคแมกเวย์ ทางกองกำลัง PDF นะครับได้จัดการต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับได้มีการ มอบเงินจำนวนหนึ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกองทัพพม่านะครับเนื่องจากท่านพม่านั้นได้นำอาวุธปืนและกระสุนปืนนะครับมาเข้าร่วมกับกองกำลัง PDF ในพื้นที่เมืองปึก ตอนนี้ท่านพม่าและตำรวจพม่านะครับต่างพากันหนีทัพอย่างต่อเนื่องนะครับเข้าร่วมกับกองกำลัง PDF และกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์นะครับทำให้กองกำลังสภาท่านพม่านะครับวันนี้ก็เหลือกำลังพลน้อยลงทุกวันนะครับตั้งแต่ที่ถูกกองกำลัง PDF และกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์เข้าโจมตีอย่างหนักหลายพื้นที่หลายเมือง นี่ก็เป็นท่านพม่านะครับที่อยู่ในพื้นที่เมืองปึกเขตภูมิภาคแมกเบนะครับก็ได้นำอาวุธปืนกระสุนปืน เข้าร่วมกับกองกำลัง PDF นะครับเพื่อที่จะต่อสู้กับกองกำลัง PDF ต่อไปนะครับเนื่องจากไม่อยากอยู่ปฏิบัติหน้าที่รับใช้ กองทัพพม่าและมิงออนไลน์ต่อไปนะครับนี่ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดนะครับในพื้นที่เมืองปึก เขตภูมิภาคแมกเว วันนี้สถานการณ์การสู้รบในประเทศพม่านะครับ ก็ยังมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่องครับพี่น้องครับวันนี้ ก็กำลัง PDF นะครับกำลังเต็มกำลังที่จะเข้าโจมตีทหารพม่านะครับในเร็ววันนี้ กองกำลัง PDF เป็นรัฐบาลแห่งชาติหรือว่า เอ็น ยู จี นะครับได้จับมือกันอย่างเหนียวแน่นนะครับหลายวันที่ผ่านมา กองกำลัง PDF นะครับก็ได้รับอาวุธปืนจากรัฐบาลแห่งชาติหรือว่า เอ็น ยู จี นะครับได้รับโลนอีกจำนวนหนึ่งนะครับเอาไว้เข้าถล่มทหารพม่า ในพื้นที่เขตภูมิภาคต่อไปนะครับ วันนี้สถานการณ์การสู้รบนั้นก็ยังเกิดขึ้นหลายพื้นที่หลายเมืองครับพี่น้องครับก็ยังมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมฝากกดติดตามให้กำลังใจผมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ